สวัสดีค่ะ สวนนี้อยู่ขอพิกัดค่ะสวนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ทุ่งเพนฉมัน
ประมาณใช่ไหมคะแปลงนี้นี่ใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วคะ
ใช้ตั้งแต่ปลูก
แปลงเนี้ยนะคะ
เรียนอายุ7 ปี เริ่มปลูกปี2ปี3ปี2แหละ
ก็ ถือว่าใช้ต่อเนื่องไหม
ตอนนี้ไงใช้มาเรื่อยๆ
ก็ใช้มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วใช้ทุกระยะทุกช่วงเลยไหมคะ
ทุกช่วงนะ
ทุกช่วงเนี่ยเริ่มใช้เข้าปีไหนถึงว่าเรามั่นใจละเริ่มใช้ทุกช่วงเพราะมีหลายๆส่วนอะเนี่ยบางคนที่เขาใช้ปีนึงอะเขาจะยังไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบมันใช้ได้ทุกช่วงเขาจะกล้าใช้แค่ช่วงทำใบแต่อันเนี้ยของพ่ออะเริ่มมีความมั่นใจและกล้าที่จะใช้เกือบทุกช่วงเนี่ยประมาณเข้าปีที่เท่าไหร่คะ
ทำใบ เริ่มเอาผลผลิตละมั้งปี
อืม
5
อืม
แรกแรกแรกๆก็ใช้ทุกช่วงว่าทำต้นทำใบเนาะไม่ต้องเน้นอะไรอ่ะ
ทำไม อืม ค่ะ
มันรัดดี
อืม
ไอ้ตามลูกทำใบไอ้ตอนทำลูกก็เริ่มมาลองดู
อืมพอเรากล้าใช้ตอนทำใบเราเห็นว่ามันรัดดีก็เลยอะลองตอนเป็นลูกดูใช่ไหมคะ
ใช่
อืมเป็นไงบ้าง
มันก็น่าจะดีนะ
ก็น่าจะดีนะ
เออ มันก็ต้องพึ่งดินฟ้าอากาศด้วยแหละ
อืมอืมอืม
เออ
มันก็ดีแหละเพราะดินแบบนี้ไง
ปุ๋ยยาพิเศษยังไงมันก็ต้องดินฟ้าอากาศด้วยใช่
อ่ะก็ต้องมีปัจจัยเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่
อืม คือแล้ว เปรียบเทียบไหมว่าเราตอนที่เราใช้ชุดคู่หูเนี่ยทุกระยะกับปุ๋ยยาทั่วไปที่เราเคยใช้ในอดีตอะค่ะพ่อรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างเหมือนกันยังไงบ้าง
อันนี้มันก็สะดวกไงมันก็แค่คู่เดียวอะเนาะ
อืมก็คือมันง่ายอ่ะมันไม่ต้องหลายตัวเนาะ
ใช่
ก็คือในอดีตก็คือเราถังนึงเนี่ยประมาณกี่ตัวคะ
มันแล้วแต่จังหวะมันก็แต่บางทีมันก็หลายตัวหน่อย3-4 ตัว
อืม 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 อ่ะพอใช้คู่หูละอะอย่างช่วงที่เป็นลูกเนี่ยพ่อใส่แค่กี่ตัว ถังนึงอะค่ะ
ก็แค่ชุดเดียวนี่แหละ
ก็แค่ชุดเดียวใช่ไหม
เออ
ก็คือยาจับใบไม่ต้องใส่ละไม่ต้องใส่ละหนึ่ง
ยาบวกยาแมลงยาลาปกติ
อ่ะ สาหร่ายฮอร์โมนไม่ต้องใส่เพิ่ม
ไม่ได้ใส่
ก็จะมีแค่ยารายาแมลง
ใช่
ที่เราเสริมเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้ก็วันที่ 27 มีนาคมก็อันนี้ตัดรอบที่เท่าไหร่ละคะ
ตัดมีดแรก
ตัดมีดแรกวันนี้ได้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
200 บาท ABC
200 บาท ABC นะคะ แปลงเนี้ยทุ่งเพนะคะ พ่อพอจะบอกลักษณะด้วยสภาพอากาศของแปลงนี้กับลักษณะดินแปลงเนี้ยมันมีความยากง่ายในการทำทุเรียนยังไงบ้าง
ดินน่ะไม่เท่าไหร่อะแต่ว่าฝนเยอะลมแรง
ฝนเยอะลมแรง
ลมมาก
ก็เลยทำรู้สึกว่าทำยาก
ใช่
ทำยาก
เอาทุเรียนลงกันได้ไหม
โอเค อยากให้พ่อค่ะ ฝากอะไรถึงตอนเนี้ยมันมีชาวสวนแล้วก็ลูกค้าพิมพ์ส่วนหนึ่งอะค่ะที่เขา ยังไม่กล้าใช้ทุกช่วงยังกล้าใช้แค่ตอนฟื้นต้นทำใบอยู่ ในฐานะที่พ่อใช้มาแล้วหลายปีแล้วก็ใช้ทุกช่วงเลยอะค่ะ ฝากไว้นิดนึงค่ะ
ก็ จากนี้ก็คือเปิดตาดอกก็ใช้ได้สะสมอาหาร ใช้ได้ มันก็ได้ผลละ
เปิดตาดอกสะสมอาหารใช้ได้
ใช่
ระยะเป็นดอกหางแย้อะไรอย่างงี้ก็คือ
ใช่บำรุงดอกก็ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ระยะพลิกลูกก็ใช้ได้นะมันจะใช้ได้แหละ
พลิกลูกก็ใช้ได้ แล้วตอนพ่อมีบวกอะไรตัวอื่นเพิ่มไหม
ก็แคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนเพิ่มไปใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จนตัดลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคแล้วถ้าตัดลูกเสร็จนี่เดี๋ยวพอตัดลูกหมดแล้วแปลงนี้พ่อใช้อะไรฟื้นต้นต่อคะ
ก็ใช้นี่แหละ
ก็อัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะพี่ตินันนะคะวันนี้เราก็มาตัดทุเรียนนะคะ แปลงนี้ก็จะใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยตั้งหลายปีแล้วเนาะ แต่เป็นสูตรดั้งเดิมมีปีนี้ที่เรามาใช้สูตรใหม่ก็ถือว่าโอเคเลยเนื่องจากว่าดินที่เนี่ยสภาพดินเนี่ยไม่คือเป็นดินที่ไม่ดีแล้วก็ลมแรงมากดูสังเกตเราจะมีร่องน้ำตลอดเป็นดินที่ไม่ระบายน้ำ แล้วก็ ทำ3ใบแต่ได้รุ่นแรกมานะคะอันนี้ก็จะมา ให้เห็นกันเลยว่าถ้าใช้คู่หูเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยให้ไว้ลูกได้เยอะๆได้เลยเพราะถ้าไม่งั้นแล้วลูกมันจะใหญ่ อันเนี้ยมี2รุ่นเห็นไหมมีรุ่นน้องแล้วก็รุ่นพี่อันนี้ข้อดีของการที่ใช้คู่หูแล้วมีหลายรุ่นก็คือว่าถ้าเกิดเรา พ่นเลยพ่นแบบปกติเลยประจำสม่ำเสมอเลยทุก7วันหรือ10วันแล้วแต่เรทได้เลยแล้วสูตรใหม่นี่บอกเลยไม่ต้องบวกเยอะไม่ต้องบวก ไม่ต้องบวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมนอะไรเนี่ยเยอะอาจจะสำหรับคนใช้ใหม่อาจจะบวกที่มันมีเหลืออยู่พอมันหมดแล้วก็ไม่ต้องบวกแล้วก็เป็นคู่หูอย่างเดียวได้เลยเนี่ยพอเราตัดชุดนี้หมดเนี่ยชุดที่มันตัดได้เนี่ยปุ๊บเนี่ยไอ้ชุดรุ่นน้องเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแทนพอดี ถ้าเกิดมีหลายรุ่นแล้วใช้คู่หูเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์อย่างนี้ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะมันใช้ได้ทุกช่วงค่ะตั้งแต่ฟื้นต้นนะคะฟื้นต้นทำใบสะสมอาหารเปิดตาดอกขยายผลจนจบจนเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะทุกคน
แล้ว อย่างระยะเนี้ยค่ะ ที่เป็นลูกระยะนี้แล้วเนี่ย ใช้คู่หูยังไงคะ และยังต้องพ่นคู่หูอยู่ไหม
ก็ถ้าก่อนตัดอ่ะพ่นได้สัก7 วัน 10 วันก่อนตัดได้ก็จะดีมาก เพราะว่าคือเขาต้องการอาหารตลอด จริงๆแล้วคนบางคนบอกว่าอุ้ยขยายรากเต็มแล้วไม่ต้องใช้แล้ว จริงเขาก็ต้องใช้ตลอดนะเพื่อที่กิจกรรมในต้นไม้จะได้ดำเนินไปอย่างปกติ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้หรือไม่พอเพียงพอปุ๊บเนี่ย กิ่งหรือก้านที่เขามีมันก็จะกรอบ มันก็จะเหมือนเราเขาดึงอาหารน่ะมันทำให้เกิดความทรุดโทรม
คือระยะนี้เนี่ยก็คือเน้นพ่นที่ลูกอย่างเดียวได้เลยใช่ไหมคะ
เนื่องจากใบเดียวเพราะเราพ่นใบมาแล้วไงนี่พ่นใบเนี้ย พ่นใบที่ถ้าคนใช้คู่หูจริงๆก็พ่นใบนี้มาพอใบเขาแก่แล้วเราก็ไม่ต้องพ่นใบแล้วเราก็พ่นลูกได้เลย อย่างเดียวได้เลยเนี่ยจนกว่าใบมันจะหมองหรือว่ารู้สึกมันจะไม่ค่อยโอเคแล้วอาจประมาณเอาตีไปง่ายก็คือบางคนก็พ่น3 ครั้ง4 ครั้งแล้วก็ทางใบครั้งหนึ่ง ลูก 3-4 ครั้งทางใบครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะไปลดความทรุดโทรมไปลดผลข้างเคียงของการที่เขาเครียดในการเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรเงี้ยต้นเขาก็จะแข็งแรงพร้อมที่จะไปต่อได้เลย
ก็คือเรียกง่ายๆว่าการพ่นลักษณะเนี้ยพ่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราตัดลูกหมดทั้งแปลงแล้วอ่ะต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะไม่เสียกำลังมากถูกไหมคะ
ใช่พร้อมไปต่อได้เร็ว
อืม
มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราคิดว่าเราจะทำเนี่ยรุ่นเนี้ยดีที่สุดเลยได้ราคาแล้วก็ ไม่มีปัญหาในเรื่องของฝนเนื่องจากที่นี่มันฝนมันชุกมากช่วงที่มันเป็นลูกมันจะมีปัญหาพลอยท็อปเข้าอะไรเงี้ยเราก็เอาเป็นรุ่นนี้เลยก็ต้องทำใบตั้งแต่ตอนนี้ก็คือใช้ได้เลยพอตัดลูกเสร็จปุ๊บก็พ่นใบแล้วก็ฉีดดิน มาก็จะฉีดดินเนี่ยเพราะว่าดินอย่างเงี้ยดินไม่ดีบางคนก็อาจจะใช้ฮิวมิกแต่เราก็เอาคู่หูมาแทนได้เลยก็ฉีดดินไป อาจจะสัก 2-3 ครั้งแล้วแต่บวกปุ๋ยหญิงเกษตรของเรานะคะที่เรามีให้เนื่องจากจะมีสารปรับสภาพดินแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ช่วยย่อยช่วยอะไรเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันเนี่ยเขาก็จะเกิดความสมบูรณ์แข็งแรงเวลาเป็นดอกมันก็จะง่ายขึ้นเป็นลูกสวย แก่เร็วได้น้ำหนักดีได้สีได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะตาม step ของเขาเลยคู่เดียว
อืม
ถ้าเกิดซื้อเป็นโปรนี่ถูกมากเลยประมาณตอนนี้เหลือแค่400กว่าบาททุกคน ไม่ต้องบวกอะไรเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการลดต้นทุนที่แท้จริง ที่สำคัญคือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายดินไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินเนี่ยสำคัญมากๆพวกจุลินทรีย์เนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่เยอะๆดินเราจะมีชีวิตดินมีชีวิตดินเลื่อนซุยมีธาตุอาหารที่พืชต้องการครบถ้วนทุกธาตุ มันจะขาดไม่ได้แม้แต่ธาตุเดียว ถ้าเขาขาดก็จะไม่แสดงอาการแต่ความสมบูรณ์มันจะน้อยลงทำให้เราทำสวนยากขึ้นออกดอกยากขึ้นมีลูกยากขึ้นการร่วงการอะไรนี่มีเยอะแต่ถ้าเป็นแบบสมบูรณ์เงี้ยปุ๊บเขาจะต่อต้านเขาจะต่อสู้กับอากาศที่มันร้อน ร้อนหนาวเย็นหรือช่วงฝนช่วงอะไรเนี่ยได้หมดเลย ลูกเขาก็จะอยู่ให้เราได้เยอะขึ้นอันนี้ก็เป็นความมีประโยชน์ของตัวการใช้คู่หูเพียงแค่คู่เดียว